สวัสดีครับพี่น้องชาวเลี้ยงหมูทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพามาชมคอกหมูขุนนะครับ ที่มีการสร้างใหม่นะครับ ขนาดโรงเรือนนะครับ ก็ความจุอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ตัวนะครับ ถ้าใส่สบายๆก็ หกร้อย ตัวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น อ่า ส้วมน้ำนะครับ เป็นอ่างน้ำ แล้วก็มีจุ๊บน้ำหมูก๊อกน้ำนะครับ ไว้ให้หมูกินนะครับ แล้วก็จะมีตรงที่ช่องว่างก็จะเป็น ก๊อกน้ำนะครับ ไว้เปิดน้ำลงอ่างนะครับ หรือเปิดน้ำลงส้วมน้ำของเขานะครับ ในส่วนของก๊อกน้ำนะครับ เราก็จะจัดระดับไว้เป็นสองระดับนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับขนาด หรือว่าการโตของเขานะครับ ส่วนถังอาหารก็จะเป็นถังแบบ Lean Machine นะครับ เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ความจุของถังนี้ก็ประมาณ แปดสิบ กิโลครับขนาดคอกก็อยู่ที่ หก คูณแปด เมตรนะครับ หกคูณแปด เมตร ประตูก็จะใช้เป็นแป๊บเหล็กหมดเลยนะครับ แป๊บประปาคาดน้ำเงินนะครับ ตรงสลักล็อกเขานะครับ เราจะใช้แบบเป็นใช้แป๊บตอกหมุดลงไปนะครับ เพื่อเวลาเราปิด หรือเวลาหมูเล่นเนี่ย เขาจะไม่ขยับเขยื้อนนะครับ หรือไม่ทำให้ผนังปูนของเราแตกนะครับ แล้วก็จะเป็นหมุดแบบนี้ กันหมูดุนเล่นนะครับ ล็อกเปิดงาน เปิดใช้งานก็ใช้ง่ายนะครับ ล็อกก็ล็อกง่าย แล้วก็เราก็จะทาสีกันสนิมไว้นะครับทุกจุดตรงที่เรามีการเชื่อมครับผมครับ คอกนี้ก็เป็นคอกใหม่เลยนะครับ ก็คือเราจะตั้ง ตั้งใจทำเป็นโรงเรือนแบบ อี แวป นะครับ หรือว่าโรงเรือนปิดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนความลาดชันเราก็ใช้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ตรง หัวเล้าไปยังท้ายโรงเรือนนะครับ ท้ายคอก ครับ โอเคครับผม เราทำให้ดูถ่ายมาให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกัน มาลงให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ